สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ปูจะมาแนะนำต้นเสน่ห์จันทร์นะคะ ตัวนี้เสน่ห์จันทร์ดำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักส่วนความแตกต่างของเสน่ห์จันทร์ดำเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆ เพราะว่าตรงนี้มีเสน่ห์จันทร์หลายตัวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่ามีต้นอะไรบ้าง สำหรับลักษณะง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าต้นไหนเป็นเสน่ห์จันทร์ดำเนี่ยดูได้ง่ายๆ ดูตามลักษณะของใบนะคะ เป็นหลักเลย ถ้าแบบเราเห็นปุ๊บเราก็จะรู้เลยล่ะว่าตัวนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ดำ เสน่ห์จันทร์ดำที่ตอนนี้นะคะ ที่เขานิยมกันเนี่ย มาก็คือตัวนี้เป็นตัวที่เล่นกันเป็นเสน่ห์จันทร์ดำบ้านนะคะ เสน่ห์จันทร์ตัวนี้นะคะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำตัวที่เขาขายกันนะคะที่ที่เล่นกันในราคาถ้าไซส์ไซส์นี้นะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อย up นะคะห้าร้อย หกร้อยคือตอนแม่ปูซื้อมาก็เล็กกว่านี้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะซื้อมาประมาณสาม สามสี่เดือนนะคะ เอ่อเขาจะแม่ปูซื้ออยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเนาะ
เดี๋ยวเรามาดูโซนเสน่ห์จันทร์ของแม่ปูนะคะ นี่เสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะแล้วก็อันนี้เสน่ห์จันทร์อะไรเอ่ยใครรู้บ้างนี้เสน่ห์จันทร์นาค เสน่ห์จันทร์แดงนะคะ ตัวนี้คือเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์นะคะ ใบออกยาวๆอย่างนี้ แล้วตัวนี้มรกตพังงาค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่เราจะพูดถึงเป็นเสน่ห์จันทร์ดำ เสน่ห์จันทร์ดำที่ลักษณะพิเศษเฉพาะมากๆเลยก็คือเขาจะมีใบสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะสามเหลี่ยม <laughs> สามเหลี่ยมแบบไหนนะคะสามเหลี่ยมแบบเลขาคณิต ก็คือมีฐาน นะคะค่อนข้างจะตรงเลยค่ะไม่ไม่ไม่เว้าไม่อะไรนะคะแต่นั่นหมายถึงตัวที่ แก่แล้วนะคะอย่างเช่นใบที่ยังอ่อนอยู่เดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนอ้อ ปกติแล้วนะคะกลุ่มเสน่ห์จันทร์ทุกตัวเลยเขาจะไม่ค่อยทิ้งใบยกเว้นแบบใบเหลืองมากๆแล้วก็เอาออกนะคะเนี่ยนี่ไปตอนเขาเด็กๆนะคะจะเห็นว่า ฐานใบ เขาจะชี้ขึ้นหน่อยหนึ่งนะคะเรียวเป็นหอกอย่างนี้นะคะเอ๊ะมีอีกไหมโน่เดี๋ยวนะนะคะนี่นี่ คือถ้าเป็นเสน่ห์จันทร์ ใบแรกๆนะคะ พอดีตัวนี้ก็ ไม่ ถัดมาแล้วค่ะคือตรงนี้ค่ะเขาจะป้านขึ้นไปข้างบนนะคะตัวฐานเขาเนี่ยจะยกขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะคะแบบนี้ นะคะแต่ว่าพอเขา โตขึ้นมาเขาจะค่อนข้างเป็นสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็จะเป็นเขียวที่เข้มมากๆเลยนะคะ จะเข้มมากกว่าเสน่ห์จันทร์ตัวอื่นๆเห็นไหมคะลองเทียบดู เสน่ห์จันทร์ดำนะคะเสน่ห์จันทร์นาคเสน่ห์จันทร์แดงเห็นไหมคะจะค่อนข้างเข้มอันนี้ถ้าเขา มีคนบอกว่าถ้าอยู่แสงเอ่อน้อยกว่านี้หน่อยเขาก็จะเข้มมากขึ้นนะคะแต่ว่าแม่ปูก็ยัง ไม่ได้เคยย้ายที่ แล้วก็อันนี้คือใบอ่อน ใบอ่อนจะออกสีออกน้ำตาลนะคะออกน้ำตาลอย่างนี้นะคะแล้วก็ก้านเอ่อเส้นใบนะคะจะออกสีแดง ไม่เชิงว่าแดงนะคะเป็นแบบแดงอ่อนๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ดูหลังใบนะคะ หลังใบของใบอ่อนนี่จะออกสี ออกเอ่อเขาเรียกไงม่วงแดงนะคะ ม่วงแดงค่อนข้างชัดเจนเลย แล้วมาดูใบแก่นะคะใบไหนใบแก่อ่ะใบนี้ ก็ยังออก ม่วงแดงอยู่นะคะแต่จะไม่ชัดเจนเท่าเท่าตัวอ่อนนะคะเห็นไหมคะ ก็จะเป็นม่วงแดง ตรงนี้ก็คือจะ ออกสีเอ่อออกม่วงๆนะคะน้ำตาลนะคะคล้ายๆคล้ายๆกันแต่ตรงนี้ก็คือใบเขาจะออกเขียวละแต่เส้น เส้นหลังใบตรงนี้ค่ะจะออกม่วงแดง แล้วก็ถ้าไปดูก้านเขานะคะ ก้านเขาจะเล็กๆค่ะ เล็กๆตรงๆนะคะ เล็กๆตรงๆแล้วก็ถ้าเทียบกับก้านของตัวอื่นนั้นนะเขาจะเป็นเส้นบางๆ เส้นเขาจะไม่หนานะคะ เดี๋ยวจะให้เทียบนะเห็นไหมคะอันนี้ นี่ก้านของนาคนะคะ แล้วนี่ก้านของเสน่ห์จันทร์ดำ นั่นก็ก้านของเอ่อมรกตพังงาใช่ไหมคะ ก้านเขาจะค่อนข้างเล็กค่ะ จะไม่หนาเหมือนเสน่ห์จันทร์อื่นๆนะคะ ส่วนสีนะคะก็คือสีจะออก เขียวแดงนะคะเขียวแดงออกเป็นแบบ จะไม่แดงชัดก็จะไม่เขียวชัดนะคะเป็นเขียวเขียวแดงแดงอมอมนะคะ อมอมอมม่วงอมแดงอมน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะคะแต่ที่ชัดเจนที่สุดก็คือจะต้อง เอ่อใบนะคะเป็นลักษณะเลขาคณิตสามเหลี่ยมแบบนี้ เป๊ะๆเลยนะคะจะแบบนี้เลยพอมองปุ๊บก็จะดูออกเลยว่าอ๋อนี่แหละเสน่ห์จันทน์ดำนะคะ ส่วนดินนะคะดินที่ใช้ปลูกของเสน่ห์จันทน์ดำ ตอนนี้นะคะ
จะมี ดินใบก้ามปูนะคะผสม กากมะพร้าวสับเล็กนะคะแล้วก็ พีทมอสนะคะแล้วก็มีเพอร์ไลท์นะคะมีประมาณนี้ค่ะอาจจะมีแกลบดำบ้างนิดหน่อยนะคะพอดีว่า อยากผสมให้มันโปร่งนะคะแต่ถ้าไม่มีก็อาจจะใส่ทรายไปด้วยก็ได้ค่ะ ให้ดูโปร่งเป็นหลักค่ะค่อนข้างโปร่งเลยนะคะ ร่วนซุยง่ายนะคะตัวนี้ เหมือนเหมือนกับเสน่ห์จันทร์ตัวอื่นของแม่ปูอย่างตัว สำริดก็เหมือนกันนะคะก็จะใช้คล้ายๆอย่างนี้ค่ะ เอาละค่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามคลิปแม่ปูมาจนถึงตอนนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะและแม่ปูจะแนะนำนะคะความรู้เรื่อง ต้นไม้หรือเรื่องอาหารนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเลยขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ